สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องไมค์นะครับ น้องไมค์เป็นพยาบาลนะครับ แล้วก็น้องมีความสนใจทางด้านระบบดิจิตอลแล้วก็ออนไลน์อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็สร้างตัวระบบที่จะสนับสนุนตัวธุรกิจนะครับ นั่นก็คือตัว Digital Asset ที่เป็นระบบอัตโนมัติ รบกวนน้องไมค์นะครับ ช่วยแชร์กับเพื่อนๆพี่น้องด้วยนะครับ ว่าตัวระบบนี้นะครับ มันจะช่วยผู้คนได้ไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะอ่าดิฉันชื่อวิมวิภาเอลิฟค่ะ อ่าเรียกสั้นๆว่าน้องไม้ก็ได้ค่ะ ก็คือจะเป็นผู้ช่วยเหลือคนไทยอะค่ะในการใช้ digital asset อะค่ะในการหารายได้ของตัวเองอ่าหลักแสนขึ้นไปต่อเดือนนะคะโดยใช้ระบบ อัตโนมัติเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ครับน้องไมค์อธิบายนิดนึงไหมครับว่าระบบอัตโนมัติตรงนี้ที่ไมค์ได้จะช่วยผู้คนนะครับมันมันมันทำงานยังไงล่ะมันเป็นระบบอะไรครับ
ก็คืออ่า Automate Digital Asset นะคะในที่นี้ Digital Asset มันจะมีหลายความหมาย แต่ในที่นี้หมายถึงระบบ Smart Base อะค่ะอ่าเรานำระบบ Smart Base กับคำว่า Automation มารวมกัน แล้วก็ให้มันทำงานให้เราอะค่ะ หมายถึงเหนื่อยครั้งเดียวแต่ว่าสบายอ่าสบายกว่าค่ะ
ครับแสดงว่าเขาสามารถที่จะทุ่นแรงเนาะนะครับในการสร้างระบบครั้งเดียวในการที่จะทำธุรกิจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วธุรกิจเนี่ยมันจำกัดไม่ต้องเป็นธุรกิจเอ่อเอ่อด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าแล้วแต่เขาจะ set up ขึ้นมาได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ ไม่จำกัดว่าจะเป็นธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งค่ะ ก็คือทำตามความชอบของตัวเองได้เลย
ยอดเยี่ยมแล้วก็เอาระบบน้องไมค์ไปช่วยในการที่จะ boost ให้มันแรงมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับให้มันทำเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะ
น้องไมค์แล้วถ้ามันช่วงโควิดอย่างเงี้ยเออเขานำไปประยุกต์ใช้เนี่ยน้องไมค์ว่าจะจะเอ่อช่วยได้เยอะไหมในการที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ทำงานอย่างเงี้ยครับ
ช่วยช่วยได้มากเลยค่ะ ก็คือไม่ต้องไปทำงานก็ได้ work from home ก็ได้ค่ะอันนี้
อ่าครับก็สามารถที่จะเซตระบบแบบที่น้องไมค์ว่านี่นะฮะ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับธุรกิจแล้วก็ทำงานที่บ้านได้เลยไม่ต้องออกไป
ค่ะ
เปิดร้านไม่ต้องไป ทำงานแบบเดิมๆอีกแล้วถูกไหมครับสามารถที่หาเงินจากผ่านระบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ แล้วแล้วน้องไมค์คิดว่า ต้องมีประสบการณ์มาก่อนไหมหมายถึงคนใหม่ๆบอกโอ้พี่อยากจะมาเซตกับระบบกับน้องไมค์เนี่ยน้องไมค์ช่วยได้ไหมครับว่าเอ่อจะจะเริ่มเซตยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับสามารถทำได้เนาะ
ช่วยได้ค่ะไม่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้มาก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคยอดเยี่ยมเลยนะครับครับและนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับน้องไมค์สามารถที่จะทำเงิน ยู เอส ดอลลาร์จากต่างประเทศได้แล้วเนาะใช่ไหมครับไมค์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอีกส่วนหนึ่งน้องเขากำลังจะเซตแบรนด์นะครับซึ่งจะเป็นตัว Digital Asset ในการช่วยเหลือผู้คนในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงโควิดอย่างนี้ผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วก็ท่านไหนที่สนใจอยากจะให้น้องเขาช่วยนะครับในการที่จะทำตัวระบบ ธุรกิจดิจิทัลขึ้นมานะครับไม่จำกัดว่าเป็นด้านไหนเป็นสิ่งที่พี่น้องรักชอบแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับก็ทักมาที่ ไลน์ นะครับที่แสดงอยู่ตอนนี้นะครับมาหาน้องไมค์นะครับเดี๋ยวไมค์ก็ช่วยรายละเอียดในการที่จะ set up ระบบให้นะครับน้องไมค์ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยไหมครับในช่วงโควิด ตอนนี้นะครับมีอะไรที่จะช่วยไหมในฐานะที่น้องไมค์ก็ช่วยผู้คนเยอะนะทางด้านพยาบาลแล้วก็เรื่องโควิดนะครับ เชิญครับ
ค่ะ ช่วงโควิดนี้ก็หลายคนเครียดนะเอ่อก็อยากให้ดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็อ่าอยากให้คนอื่นมีรายได้ มากกว่าหนึ่งทางอะค่ะเอ่อสามารถ work from home ได้เพราะว่าช่วงนี้ก็กักตัวกันเยอะค่ะ
ครับยังไงโค้ชต้องขอบคุณในนาม น้องไมค์ด้วยที่เป็นพยาบาลนะครับพยาบาลทั้งหมดต้องขอบคุณด้วยเพราะเป็นแนวหน้าในการที่จะสู้กับโควิดนะครับแล้วก็เหนื่อยกันเยอะเนาะโค้ชคิดว่าเหนื่อยกันเยอะมากนะครับในการที่จะช่วยสังคมตรงนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับและนี่คืออีกหนึ่งช่องช่องทางนะครับพี่น้องสามารถที่จะ set up ระบบนะครับกับน้องเขาได้เลยนะครับก็เข้ามาที่ ไลน์ แอดที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับครับโค้ชต้องขอขอบคุณน้องไมค์มากนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย ตัวระบบนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆได้อีกมากนะครับขอบคุณน้องไมค์มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องไมค์
ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ